สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหนูแดงอีกแล้วนะคะ ที่ช่องหนูแดงพระนครค่ะ วันนี้ค่ะหนูแดงนำรถ Next Gen รุ่น XLT ราคา 934,000 บาทมาแต่งหล่อๆให้ดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าแต่งอะไรกันไปบ้างค่ะ เริ่มกันที่กระจังหน้าก่อนเลยนะคะ กระจังหน้าเปลี่ยนนะคะ เป็นของ Raptor ค่ะ พร้อมไฟสิวนะคะ 3 จุดสีส้มแบบนี้เลยนะคะ ตัวอักษร FORD เป็นสีดำด้าน นูนๆออกมาแบบนี้ทำให้หน้ารถคันนี้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของไฟค่ะ เป็นไฟตัว C ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เขาเรียกกันว่าไฟ C Cam นะคะ ด้านล่างค่ะ เป็นกันชนหน้านะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ พร้อมไฟตัดหมอกนะคะ เดี๋ยวหนูแดงพามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่า มาเลย ด้านข้างนะคะ สังเกตไหมคะว่ารถจะดูสูงเนาะ แต่ว่าคันนี้นะคะไม่ได้ยกค่ะ ช่วงล่างเดิมๆเลยนะคะ แต่ว่าอะไรนะที่ทำให้รถสูงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เจ้ายางตัวนี้นั่นเองค่ะ ที่ทำให้รถคันนี้นะคะ ดูสูงขึ้นค่ะ ยางนะคะเป็นยางของฮันกุกนะคะ สเปคยางนะคะจะอยู่ที่ 255 285/50 R20 นะคะ เป็นแม็กขอบ 20 ค่ะ ออฟเซ็ตลบ 14 นะคะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นมาดูด้านข้างตัวรถกันบ้างดีกว่าค่ะ ครอบแก้มนะคะ ก็ใส่ไปให้เลยนะคะ ครอบแก้มเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีตัวเป็นตัวอักษรอะคริลิกเทอร์โบติดให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นโบเดี่ยวเนาะ ในส่วนของกระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ มีเป็นไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ รถคันนี้ค่ะ เขาจะไม่ได้แต่งอะไรเลยนะคะ จะไม่ได้ติดสติกเกอร์เลย ก็จะหล่อๆ clean ๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าก็ติดเป็นคิ้วนะคะ คิ้ว เป็นคิ้วกันสาดด้านบนให้เนาะ อันนี้หนูแดงก็ติดตั้งให้เลยค่ะ ช่วงล่างนะคะของ Next Gen ค่ะ ก็ เป็นการย้ายนะคะโช้คอัพให้มาอยู่นอกแชสซีนะคือการขับขี่ก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เข้าโค้งก็จะเกาะติดถนนมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของไฟท้ายค่ะ ก็เป็นไฟ LED นะคะ ทั้งไฟหน้าทั้งไฟท้ายเลยนะคะ ส่องสว่างทั้งดวงเลยค่ะ เขาก็มีเป็นตัวอักษรอะคริลิกนะคะ XLT สีเงินติดให้ค่ะ โลโก้ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของ Next Gen ค่ะ มีกล้องมองหลังติดให้ด้วยเนาะ ที่จับค่ะ ย้ายมาอยู่ด้านบนดีไซน์แบบใหม่เลย พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ติดอยู่ให้เนาะ เดี๋ยวเปิด liner ให้นี่ค่ะอุ๊บ XLT จะไม่ได้เป็นฝาผ่อนแรงนะคะ คือจะหนักๆนิดนึงเนาะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ liner นี่ค่ะหนูแดงก็ติดตั้งไปให้เลยนะคะ กว้างขวางมากเลยเนาะทั้งแบบว่าสามารถยกของไปใส่ก็ได้ หรือว่านั่งก็ได้นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวหนูแดงพาไปดูตัวรถคันนี้นะคะ ว่าภายในนะคะของ XLT ด้านในเป็นยังไงค่ะ มาดูกันเลย นี่ค่ะ ด้านในของ XLT นะคะ เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction นะคะ ด้านนี้จะเป็นการควบคุม cruise control หรือว่าควบคุมการขับขี่ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ จะเป็นการควบคุมหน้าจอนี่ค่ะ ขนาด 8 นิ้วของเรานั่นเองค่ะ ปุ่มนะคะ Push Start นะคะ ก็ สะดวกสบายมากเลยนะคะ เราไม่ต้องใช้กุญแจในการสตาร์ทรถอีกแล้วเนาะเพียงวางกุญแจไว้ข้างๆ แล้วก็กดสตาร์ทตรงนี้ได้เลยนะคะ หน้าจอกลางค่ะพี่ๆ ขนาด 10 นิ้วค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ แล้วก็พิเศษสุดๆเลยค่ะ มีแอป Ford Pass ที่ช่วยเหลือเราได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวแดงจะมาลงรายละเอียดให้นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าตัวรถอีกสักทีดีกว่าว่ารถคันนี้จะหล่อเท่ขนาดไหนนะคะ เป็นไงคะหล่อสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ ก็สำหรับนะคะพี่ๆคนไหนนะคะ ที่ดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็ชื่นชอบรถคันนี้นะคะ สามารถแคปรูปรถคันนี้ค่ะ แล้วก็ทักมาที่เพจฟอร์ดแต่งโปรแรง by หนูแดงพระนครนะคะ หรือว่าโทรที่เบอร์ 0615239524 Next Gen XLT มีพร้อมส่งมอบเลยนะคะ ทักมาสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพจด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแดงนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ